มันสูงจังนั่นเลยเรือ
ว่า ของ
มาอยู่ โอ้ นี่หนูมาดูรถอะไรนะคนขับ รถอะไรนะ
ลุงแวนถ่ายด้วย
<laughs> ลุงเบียร์ไปลง YouTube ด้วย
มันสูงกว่าไอ้
<laughs> นั่งไหมวายุขึ้นไปนั่งไหมโอ้ไม่ถึงหรอก
วายุไปขึ้นเร็ว มันก็
นั่งไหมนั่งไหมทำท่าขับดิทำท่าขับให้แม่มี่หน่อยเร็วๆ
เออไปเลย
วางไม้ก่อนดี
ไป มันใหญ่กว่าไอ้ นั่นไหม เออครับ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 
ทำไมไม่อ่ะ เอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆ
เดี๋ยวลุงเบียร์ลุงเบียร์ลุงเบียร์ครับให้เดี๋ยวลุงเบียร์ดีขึ้นให้ โอ้ย
เบียร์ขึ้นไหวไหมเนี่ย <laughs> น้าเบียร์ขึ้นไหวไหมเนี่ย ลงว่ะหลานจะลง
เออ วายุ มันเข้าไปได้นั่นแหละไม่ว่า โอ้สูงเนี่ย
โอ้โห
ลงไม่ต้องลงหรอก
เอาถามน้าบอลก่อนสัมภาษณ์มันไม่บันทึกให้แม่ล่ะ เอาใหม่บอลใหม่ดูรถอะไรนะครับ
ไถล้อสูงครับ
รถไถล้อสูงเอาไว้อันนี้คือเจ้าของรถนะคะ เอาไว้แทกร่องมันว่างาน
น้องบอมผมมาจากไหนครับ
โอ้โห
ฮะ
สัมภาษณ์คนนี้หนึ่งอะไร
สุดยอดมากเลย
ใจ ของฉันไหล ของกูรถอะไร